มารู้จักภาษาทักทายของประเทศอาเซียนกันนะคะ
คำทักทายของประเทศอินโดนีเซีย Selamat siang ค่ะ
คำทักทายของประเทศไทย สวัสดีค่ะ
คำทักทายของประเทศบรูไน Selamat datang ค่ะ
คำทักทายของประเทศพม่า มิงกะลาบาค่ะ
คำทักทายของประเทศฟิลิปปินส์ Kumusta ค่ะ
คำทักทายของประเทศมาเลเซีย Selamat datang ค่ะ
คำทักทายประเทศลาว สบายดีค่ะ
คำทักทายของประเทศเวียดนามค่ะ ซินจาวค่ะ
คำทักทายของประเทศสิงคโปร์ นีฮาวค่ะ
คำทักทายของประเทศกัมพูชาค่ะ
เรียนออกโรงเรียนจ้ะ
สัวสดีค่ะ
คำทักทายของประเทศสิงคโปร์ยังก็